กลับมาสนทนากันต่อในช่วงสองของตรงประเด็นนะครับ ท่านชมอยู่กับอาจารย์แหม่มนิดาวรรณเพราะสุนทรและผมอาจารย์สมชายพหุลรัตน์ ช่วงนี้เราจะไปพูดคุยอดีตรองนายกและรัฐมนตรีหกสมัยพระท่านกรทัพรังสีและปัจจุบันท่านก็เป็นนายกสมาคมมิตรภาพจีนไทย เราจะพูดกันถึงเรื่องสถานการณ์การเมืองในบ้านเราและก็เรื่องของมิตรภาพไทยจีนวันนี้ นะครับเรากำลังรอนักท่องเที่ยวจากจีนแต่จีนก็ยังปิดประเทศ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันนะครับตอนนี้สายท่านกรอยู่ในสายกับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านกรครับ
สวัสดีค่ะท่านกรณ์คะ
สวัสดีครับอาจารย์สมชายอาจารย์แหม่มครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ คุณกรณ์ครับสถานการณ์การเมืองบ้านเราเนี่ยวันนี้อยากให้คุณกรณ์วิเคราะห์ สักหน่อยนะก่อนจะไปเรื่องของพูดประเด็นมิตรภาพไทยจีนในช่วงเบรกท้ายนะครับ สถานการณ์การเมืองเวทีกทม คุณกรณ์เห็น บรรดาผู้สมัครแต่ละคนแล้วเป็นไงครับ คึกคักไหมครับสำหรับเวทีท้องถิ่น
เสียงของอาจารย์สมชายขาดขาดหายหายนะครับ
ขาดขาดนะฮะ ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
เรียนถามคุณกรณ์ครับเวทีผู้ว่ากทมที่เสนอตัวบุคคลออกมา
ไม่ได้ยินเลยครับ
ไม่ได้ยินนะฮะ
เดี๋ยวต่อใหม่ดีกว่ามั้งคะ
ไม่ได้ยินเดี๋ยวต่อใหม่ดีกว่าไหมครับต่อสายใหม่ก็ได้ครับเดี๋ยวคุยกันใหม่นะครับอาจจะ สายอาจจะไม่ค่อยดี ก็คุณกรณ์ทุกวันนี้เนี่ย ก็ยังให้ความสนใจด้านการเมืองตลอดนะฮะ
ค่ะโอ้สำหรับท่านการเมืองน่าจะอยู่ในสายเลือดแล้วค่ะอาจารย์สมชาย
โอ้โหเป็นรัฐมนตรีมาตั้งหกกระทรวง
ใช่ค่ะ
เป็นรองนายก
แล้วก็ยังติดตามการเมืองจริงจังหวะดีๆก็อาจจะได้เห็นบทบาทท่านนะคะ
ใช่ใช่ แล้วก็ คุณกรณ์นั้นพูดไปแล้วก็ กับประเทศจีนเนี่ยโอ้โหคุ้นเคยอ่ะ
ค่ะ
ไปมาตั้งสมัยเป็นเลขานาชาติอ่ะ
ค่ะ
นะตอนนี้สายคุณกรณ์ทัพรังสีกลับมาแล้วครับ
อ่าถามดังๆค่ะ
สวัสดีครับท่านกรณ์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับเมื่อกี้เสียงไม่ได้ยินเลยครับตอน
อ่าเรียนถาม
ตอน
ค่ะ
นี้ชัดเจนแล้วครับ
ได้ยินนะครับ
ค่ะ
ก่อนจะไปเรื่องคุยมิตรภาพขอวกการเมืองในบ้านเราหน่อยเห็นเวทีท้องถิ่นอย่างกทมแล้ว คึกคักไหมครับท่านกรณ์ครับ
ผมดีใจแทนคนกรุงเทพนะว่าจะได้ผู้ว่าที่มีคุณภาพเข้ามาแข่งขันกันเช่นนี้เป็นนิมิตหมายที่สำหรับคนกรุงเทพนะครับ
อืม ครับ
แต่ละท่านที่ประกาศตัวเปิดตัวแล้วเนี่ยล้วนแต่บุคคลที่มีคุณภาพทั้งสิ้น
อืม
ก็จะได้มีโอกาสคนกรุงเทพจะได้ผู้ว่าที่มีคุณภาพ รับหน้าที่ทำหน้าที่ต่อไปครับผมก็ดีใจแทนคนกรุงเทพในประเด็นนี้ครับ
ครับคุณกรณ์เขามีการวิเคราะห์ผมถามคุณกรณ์มีประสบการณ์ทางการเมืองมาเนี่ยเขาบอกว่าพรรคที่มีคะแนนจากคราวที่แล้วคราวนี้ส่งผู้ว่ากทมเนี่ย มันมีภาษีสูงมากเขายกตัวอย่างว่าคราวที่แล้วอนาคตใหม่เนี่ย ในกรุงเทพอย่างเดียวได้ไปแปดแสนกว่า พลังประชารัฐ เจ็ดแสน กว่า นะฮะ เพื่อไทย หกแสน กว่า ประชาธิปัตย์ สี่แสน กว่า ไอ้คะแนนพวกเนี้ย เอามาเป็นการวัด คะแนนของการส่งของ เอ่อ ผู้สมัครในกรุงเทพได้ขนาดไหนครับคุณกรณ์ครับ
ถ้าเป็นผมผมคงไม่นำประเด็นนี้เข้ามาเป็นข้อพิจารณาครับ
อืม เพราะ
เพราะการเลือกตั้งผู้ว่ามันเลือกตั้งคนเดียวครับผู้ว่าเลยครับคนเดียว
อืม
คราวที่แล้วมันเลือกตั้งสส
ครับ
เขาเขตของสสมันก็แคบ
ครับ
มีตั้งหกสิบเขตในกทมเนี่ยครับ
ครับ
แต่ผู้ว่าคนเดียวทั้งกทมเนี่ยผมคิดว่า คุณภาพและการแสดงวิสัยทัศน์ของผู้ว่านางหากนั่นแหละจะเป็นตัวกำหนดว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
อืม
ความสามารถที่จะแก้ปัญหาของประชาชนชาวกรุงเทพได้ถูกจุดได้ถูกประเด็นตรงนั้นน่าจะทำคะแนนให้กับผู้สมัครคนนั้นได้มากไม่กว่าได้มากกว่าครับ
อืม คุณกรณ์ก็เป็น นักการเมืองที่มีประสบการณ์มานานอยู่ในวงการเมืองมาเรียกว่า โอ้ สามสิบกว่าปีเงี้ยเห็นกทมเห็นผู้สมัครแล้วก็ ก็ทำให้คนกรุงเทพได้มีตัวเลือกเพิ่มมากขึ้น ทีนี้เมื่อตัวเลือกเพิ่มเพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ย สัดส่วนของผู้หญิงคุณกรณ์คิดว่ามันน้อยไปไหมสำหรับคนเสนอตัวมาลงในกรุงเทพครับ
คงไม่เกี่ยวกันนะไม่เกี่ยวกันครับ
อืม เพราะว่าล่าครับเชิญครับ
เพราะว่า การที่ ผู้ว่ากทมที่จะเข้ามาเนี่ย ผมไม่ได้ไปมองเลยว่าต้องเป็นผู้เพศชายหรือเพศหญิง
ครับ
ผมมองคือคุณภาพของคนบวกกับวิสัยทัศน์ที่ท่านจะแสดงออกให้พวกเราได้เห็นผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่จะไปลงคะแนนเลือกตั้งผู้ว่ากทมด้วยนะครับ
อืม ครับ
ก็ก็ยินดีด้วยว่าจะได้รับ จะมีโอกาสได้เห็นคนมีคุณภาพเข้ามาเป็นผู้ว่าเท่านั้นเองครับ
ครับ ในฐานะที่เป็นคนกรุงเทพคนหนึ่ง คิดว่าอะไรคือปัญหาใหญ่ของกรุงเทพขณะนี้ครับคุณกรณ์ครับ
โอ้โหมากมายเลยครับปัญหากรุงเทพเนี่ย
<laughs> ยกยกยกตัวอย่างสักหน่อยได้ไหมครับ
ผมว่า สิ่งที่เป็นปัญหาของกรุงเทพเนี่ยนะ
ครับ
ทางด้าน อากาศที่เป็นพิษเนี่ยจะน่าจะเป็นอยู่หัวแถว
อืม ครับ
สิ่งแวดล้อมที่ไม่ค่อยสะอาดนักเนี่ยจะน่าจะอยู่หัวแถว
อืม อันนี้
ในในประเด็นที่ น่าเป็นห่วงสำหรับคนกรุงเทพแล้วก็ต่อมาก็คือ การที่มีขยะมากมายเหลือเกินเนี่ย
ครับ
ผมรอดูวิสัยทัศน์ว่าผู้ว่าคนใหม่เนี่ย จะดำเนินการแก้ปัญหาขยะในกรุงเทพอย่างไรครับ
อืม
ทั้งๆซึ่งขนาดนี้อาจารย์ก็คงจะทราบแล้วว่า
ครับ
ขยะเนี่ยมันไม่ได้กลายเป็นปฏิกูลหรือสิ่งไม่ดีแล้วนะว่าวันนี้เนี่ย
ครับ ครับ
มันกลายเป็นสิ่งที่มีคุณค่าอันสูงมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นในสังคมรุ่นใหม่
แย่งขยะกัน
อืม
ไม่ใช่แล้วก็อย่างที่เห็นว่า
<chuckles> เอาไปทำอย่างอื่นค่ะ
อย่างเนี้ยวันยัง
อืม
อืม
เป็นต้นเป็นต้นเป็นต้นทีนี้ผมใส่เสื้อตอบรออยู่แล้วขึ้นอยู่กับผู้บริหารเนี่ยคิดเป็นหรือเปล่าทำเป็นหรือเปล่าเท่านั้นเองครับ
รีไซเคิลมา ครับอืม อืม
อืมอืมๆ
ถ้า ฟังประเด็นสองข้อที่คุณกรณ์พูดนั้น เป็นนโยบายที่ดอกเตอร์ชัชชาติหาเสียงไว้เลยนะครับสิ่งแวดล้อมกับเรื่องขยะเนี่ยที่ดูแล้ว
ไม่ใช่คือ ผมผมไม่รู้ว่าใครหาเสียงอย่างไรแต่ผมบอกให้เลยว่ามันมีคำตอบอยู่แล้วขึ้นแต่ว่าท่านผู้สมัครเนี่ยมองเห็นหรือเปล่าเท่านั้นเองครับ
ครับ อืม อืมอืม
อืม อืมๆ
คุณกรณ์พูดถึงเรื่องครับเชิญครับ
เพราะว่าคน คนกรุงเทพบวกกับโซเชียลบวกกับมือถือบวกกับวงจรของการสื่อสารคมนาคมเดี๋ยวนี้ประชาชนรู้เท่าทันกันหมดแล้ว
อืม
ดังนั้นคนมีคุณภาพต้องของจริงด้วยแล้วเขาจะเลือกแน่นอนครับ
ครับพอคุณกรณ์พูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยนึกถึงเวทีซึ่งเพิ่งผ่านพ้นไปเมื่อเร็วๆนี้คอปสองหกที่สกอตแลนด์นะครับ
อืม
มันมีวาระเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องภาวะโลกร้อนเนี่ย คุณกรณ์ถ้าวันนี้ยังอยู่ในการเมืองเป็นรัฐมนตรีเนี่ยเป็นห่วงกังวลกับภาวะโลกร้อนไหมที่มันร้อนขึ้น ร้อนขึ้นแล้วก็ทำให้ โลกมันจะเกิดภัยพิบัติอะไรซึ่งเราไม่คาดคิดครับ
ผมจะไม่กังวลครับอาจารย์ขอโทษนะผมไม่กังวลเลย
อืม ครับ
ผมกลับจะ มีกำลังใจเสียอีกว่าจะต้องใช้สติใช้ปัญญาอย่างไร ที่จะดำเนินการให้ประชาชนในประเทศของเรามีชีวิตที่อยู่เกินอยู่เหนือความความกังวลใจเรื่องโลกร้อนเนี่ยครับ
อืม
จนตอนเดี๋ยวนี้ผมคิดว่ามันมีเทรนด์ออกมาซึ่ง หลายบริษัทกำลังจะออกมาแล้วว่าจะไม่มีการปล่อยก๊าซ คาร์บอนคาร์บอนมอนอกไซด์ออกมาอีก
ครับ
แบบนี้ซึ่งมันจะทำให้ ที่ผมพูดแล้วไงฮะ
อืม
มลภาวะหรือสิ่งที่ในอากาศเนี่ยมันสะอาดขึ้น
ครับ
ผมว่ารัฐบาลน่าจะนำนะให้อุตสาหกรรมทั้งหลายเนี่ยแข่งกัน
อืม
แล้วใครที่สามารถจะทำให้สภาวะอากาศเสียลดน้อยลงลดน้อยลงลดน้อยลงเนี่ย
ครับ
น่าจะไปโยงกับการลดภาษีและเงินได้ด้วยซ้ำไป
อื
อืมอืมครับ
มค่ะ ก็ใช้
วิธีคิดของผมนะวิธีคิดของผมไปอย่างนั้น
ครับ
ค่ะ
ถ้าคุณประกาศว่าคุณจะลด ไอ้คาร์บอนได้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยเอาไปเป็นอัตราส่วนลดอัตราภาษีเงินได้ด้วย
ค่ะ
อืม
นี่นี่วิธีคิดน่าจะไปอย่างนั้นแล้วเพราะวันวันนี้เนี่ยเทคโนโลยีมันมาถึงแล้วครับ
ครับ
แต่รัฐบาลวางมาตรการให้เป็นจุดสนใจจากภาคเอกชนหน่อยเท่านั้นเองครับ
ครับ ทีนี้มาเวทีระดับชาติหน่อย พรรคการเมืองตอนนี้ก็เราได้เห็นการ เอ่อรวมตัวเห็นการเปิดตัวพรรคใหม่ๆวันนี้มีข่าวว่ากลุ่มคุณอุตมะ กำลังรวบรวมคน แล้วก็แอบทำงานมาเงียบๆหนึ่งปีแล้ว และกำลังจะชูคุณสมคิดเป็นนายก ถ้ามีการเลือกตั้งแต่พรรคนี้ยังไม่เปิดตัว ที่เราเห็นแน่นอนแล้วคือสสปักใต้ที่อยู่ประชาธิปัตย์มา ยี่สิบเก้า ปี คุณนิพิษ อินทรสมบัติครับท่านกรประกาศตัวไปอยู่พรรคนี้ คุณกรคิดว่า ถ้าพรรคนี้เกิดจริงและคุณสมคิดเสนอตัวมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นทางเลือกอีกในสถานการณ์มากอบกู้เศรษฐกิจในช่วงโควิดไหมครับ
คือผู้ใดก็ตามที่ต้องการจะเสนอตัวเข้ามารับใช้ประชาชนเนี่ย
ครับ
ผมขอชื่นชมทั้งนั้นแหละครับ
อืม
ขอชื่นชมที่ท่านพร้อมจะเสียสละเข้ามารับใช้ประเทศชาติและประชาชน
ครับ
อันนี้เป็นข้อแรกเลย
ครับ
แต่ท่านเสนอตัวเข้ามาแล้ววิธีคิดของท่านวิธีการทำงานของท่านประชาชนจะตอบรับไหมมันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
อืม
เราควรจะให้กำลังใจท่านทั้งหลายที่มีคุณภาพที่ดีมีความสามารถที่ดีอยากจะทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชนนะผมชื่นชมตรงนี้
ครับ
แต่แนวทางของท่านเนี่ยจะถูกใจประชาชนหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
อืม ขึ้นอยู่กับนโยบายนะครับ
อันนี้ คือวิธีสื่อของท่านต่อประชาชนเนี่ยพูดแล้วเข้าหูประชาชนไหมตรงนั้นน่ะสำคัญที่สุดครับ
อืม
อืม
นโยบายสำคัญไหมครับ
เวลาพูดไปพูดไปแล้วเนี่ยเขาหันมามองไหมพูดไปแล้วเขาฟังไหมหรือพูดไปแล้วเขาเดินหนี
อืม
คือบังเอิญผมผ่านเวทีการเลือกตั้งมามากมายหลายครั้งในชีวิตเนี่ยตรงนั้นต่างหากคือสิ่งสำคัญ
ครับ ครับ นโยบายสำคัญไหมครับ คุณกรณ์ครับ
นโยบายเนี่ยแต่ละพรรคจะพูดคล้ายๆกันหมด
อืม
แต่สิ่งที่ทำให้ประชาชนเชื่อในคำพูดของท่านน่ะสำคัญกว่าครับ
อืม
อาจารย์ครับบางคนพูดไปเนี่ยน้ำไหลไฟดับไปหมดเลยเยอะแยะไปหมดแต่คนมันไม่เชื่อแต่บางคนพูดนิดเดียวคนเชื่อแล้วเป็นต้น
คือ คนไม่เชื่อ อืม อืม
อันนี้อันนี้มันเป็นมันเป็นศิลป์นะมันไม่ใช่มันไม่ใช่ศาสตร์นะในวงการการเมืองเนี่ยมันเป็นศิลปะมันไม่ใช่ศาสตร์
ศิลปะ อืม ครับ
ศิลปะก็คือพูดแล้วทำไงให้คนหันมาฟัง
อืม
พูดแล้วให้เขาฟังแล้วเขาเชื่อด้วยอันนี้เป็นอีกขั้นหนึ่งเลยซึ่ง
อืม ครับ
อืม
อันนี้เป็นศาสตร์มันเป็นศิลป์ที่ผมคิดว่าอยู่ในวงการการเมืองบ้านเราครับแต่สิ่งที่ผมเป็นห่วงก็คือระยะหลังเนี่ยเริ่มมีข่าวเข้ามาถึงหูผมมากขึ้นเกี่ยวกับการใช้เงิน
อืม ครับ
เพื่อจะดำเนินการซื้อเสียงเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่นิมิตหมายที่ดีเลยสำหรับบ้านเรา
อื
อืม
ม
แสดงคุณกรณ์สะท้อนให้เห็นถึงเรื่องการเมืองท้องถิ่นที่ผ่านมาใช้เงินกันเยอะมาก
อืม
เพราะเพราะว่ามันมาเจอโควิดเราสามปีเนี่ย
อืม
คนก็ตกงานคนก็ไม่มีรายได้
ไม่มีเงิน
มันก็ไปเข้าล็อกพอดีคนที่เอากล้วยมาแจกทั้งหลายแหล่เลยได้รับคะแนนเสียงพอดีพอดี
อืม
อืม
สงสารประชาธิปไตยตรงนี้ต่างหากครับ
อืม
<laughs> แต่ว่า
ถ้าเขาทุกคนมีเงินอยู่ในกระเป๋าแล้วเอาเงินไปแจกเขาไม่เขาไม่ต้องการเขาต้องการจะลงคะแนนให้คนดีๆแต่บางทีเงินเขาไม่มีใครเอาเงินมาปั๊บทีนี้บ้านเราก็มีความกตัญญูเป็นวัฒนธรรมประจำใจอยู่ด้วย
อืม ครับ
ให้แล้วต้องเลือก
มันก็เลยทำให้ผมผมเป็นห่วง
ครับ
อืมค่ะ
รับเข้ามาแล้วต้องไปให้คะแนนเขา
เออ กตัญญูรู้คุณ
คือความกตัญญูเป็นพื้นฐานของวัฒนธรรมของคนไทยนะครับ
ครับ
ค่ะ แหมแต่
ทีนี้
ก็เลยผมเป็นห่วงตรงนี้ผมไม่รู้เพราะว่า
กตัญญูอย่างงี้ <chuckles> อืม
ครับ
บังเอิญเอาการเลือกตั้งมาวางให้กับชีวิตประชาชนช่วงที่เขาไม่มีเงินในกระเป๋าพอดีพอดี
อืมอือ
อืม
ๆ ๆ ๆ ๆ
แต่มันก็
เขาตกงานกันมาเขาขาดรายได้กันมาเนี่ยจังหวะต่างหากมันไม่ดีเท่านั้นเองครับ
ครับ ครับแต่คุณกรณ์ก็มีนิมิตหมายที่ดีว่า เวทีท้องถิ่น ห้าพัน กว่า ตำบลนี้นะมันเข้ามาถึง สามพันแปดร้อย นะรุ่นคนใหม่นะ สามพันแปดร้อย อีกพันกว่านี่คือคนเก่า ก็แสดงว่า คนในท้องถิ่นเริ่มมี แนวคิดหรือมุมมองในการเลือกคนท้องถิ่นเหมือนกันนะครับ
ผมผมยังไม่ได้สรุปแบบนั้นนะอาจารย์
อืม
ผมผมยังไม่หน้าใหม่เนี่ยมี <coughs> มีหลายคนไหมที่ใช้เงิน
อืม
ผมไม่รู้ตรงนั้นครับ
ครับ
อืม อืม
ก็
บางครั้งคนเก่าเนี่ยก็อาจจะประมาทเลยไม่ใช้เงิน
ใช้ก็ตกด้วยครับคราวนี้มีรายงานว่า
ก็ใช่งานก็ใช่งาน
ใช้แล้ว ใช้แล้วยังตก
แต่ว่ามันมีสัญญาณอยู่อย่างว่าคนรุ่นใหม่เนี่ย เริ่มมีความสนใจและไม่ใช่สนใจอย่างเดียวไปที่ ไปลงคะแนนเลือกตั้งมากกว่าเดิมมากขึ้นมากขึ้น
ใช่ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับ
อืม
ครับ ถ้าฟังจากท่านก่อนพูดแล้วก็แสดงว่าพรรคการเมืองข้างหน้าเนี่ยก็ต้องเสนอแนวคิดของคนรุ่นใหม่ให้ถูกใจคนด้วย
ให้ถูกใจคนรุ่นใหม่
นะ
อืม
ถูกต้องอย่างที่ผมบอกนะพูดแล้วเขาหันมาฟังเขาเปล่า
ครับ อ่า
อืม อือๆ
ถ้าพูดน้ำไหลไฟ
ๆ
ตรงนี้เรา
ดักคนไม่ฟังก็ไม่ได้คะแนนเหมือนกัน
เป็นนิมิตหมายที่ดี
อืมๆ ค่ะ
อยากจะให้เลือกตั้งในวันที่เศรษฐกิจดีๆเนี่ยคนจะได้ไม่หิวเงินไงครับ
อืมอืมใช่ใช่เพราะตอนนี้
อ๋อค่ะ โอ้โฮ แต่ตอนนี้มันก็ อย่างผู้ว่ากทมเนี่ยมันถึงเวลาต้องเลือกตั้งแล้วหรือเปล่าคะ?
ไม่ได้ยินเลยฮะอาจารย์ครับ
ผู้ว่ากทมถึงเวลาต้อง
ผมไม่ได้ยินอาจารย์เลยครับ
ได้ยินไหมฮะคุณกรณ์ครับ สายอาจจะขัด
ได้ยินแล้วฮะได้ยินแล้วครับได้ยินแล้ว
ได้ยินนะฮะ
ค่ะ
อีกคำถามก่อนจะเบรกแล้วเดี๋ยวไปคุยเรื่องมิตรภาพวัฒนธรรมไทยจีนกันครับในช่วงท้าย เอ่อ
<laughs>
เราถึงเวลายังกทมคงจะต้องรีบเลือกตั้งสักทีฮะ
เสียงมันขาดหายครับขอโทษครับ
เสียงขาดหายไหมไม่เป็นไรครับงั้นเดี๋ยวเราเบรกก่อน
เออได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เบรกแล้วต่อสายใหม่นะครับแล้วกลับมาสนทนากันต่อกับ พระท่านกร ทัพรังสีอดีตรองนายกและนายกสมาคมมิตรภาพไทยจีนครับพักกันสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวกลับมาช่วงท้ายต่อครับ